สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ออกมาตำหนิ วโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงได้มีการพูดถึงบรรดาผู้นำของยุโรปนะครับว่าเป็นผู้นำที่อ่อนแอไม่สามารถที่จะหยุดสงครามในยูเครนได้ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateกันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้ให้สัมภาษณ์กับ Politico สื่อออนไลน์ของสหรัฐว่าเขาคิดว่านี่เป็นเวลาสำคัญที่สุดที่ยูเครนนั้นควรจะต้องจัดการการเลือกตั้งพวกเขากำลังใช้สงครามเตะถ่วงแต่ชาวยูเครนควรจะมีทางเลือกนั้นเสียทียูเครนพูดแต่เรื่องประชาธิปไตยแต่นี่มาถึงจุดที่พวกเขาไม่มีประชาธิปไตยอีกต่อไปแล้ว เดิมทียูเครนนั้นมีกำหนดจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนมีนาคมปี 2567 แต่ถูกเลื่อนออกไปเพราะกฎหมายห้ามจัดการเลือกตั้งภายใต้กฎอัยการศึกซึ่งยูเครนประกาศใช้หลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นวิจารณ์อีกครั้งหนึ่งว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ไม่ได้อ่านแผนยุติสงครามยูเครนของสหรัฐและยืนยันว่ารัสเซียได้เปรียบยูเครนมากกว่าเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่ใหญ่กว่า เมื่อถูกถามว่าคิดว่ายูเครนแพ้สงครามแล้วหรือไม่โดนัลด์ทรัมป์ตอบว่ายูเครนเสียดินแดนมานานแล้วตั้งแต่ก่อนที่เขามาอยู่ตรงนี้และเสียดินแดนต่อเนื่องตลอด10 เดือนที่ผ่านมา และก็บอกว่าปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเกลียดชังกันจริงๆซึ่งเป็นเรื่องยากมากสำหรับทั้งคู่ที่จะทำข้อตกลงกันได้นอกจากนี้โดนัลด์ทรัมป์นั้นยังวิจารณ์บทบาทของยุโรปว่าไม่ได้ทำหน้าที่ที่ควรทำในหลายๆเรื่องพวกเขาพูดแต่ไม่ลงมือทำให้เกิดผลขณะที่สงครามมีแต่จะยืดเยื้อออกไปนี่ผ่านมาก็เกือบจะ4 ปีแล้ว ด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบินหลังออกเดินทางจากอิตาลีว่าเขาไม่ได้คิด ยืดเยื้ออำนาจเพราะพร้อมสำหรับการเลือกตั้งเวลานี้เขาได้ขอให้สภานิติบัญญัติยูเครนเตรียมร่างข้อเสนอว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะแก้กฎหมายเปิดทางจัดการเลือกตั้งระหว่างประกาศกฎอัยการศึกหากไม่ติดขัดก็พร้อมจะจัดการเลือกตั้งในเวลาที่ไม่เกิน90 วันแต่คำถามก็คือว่าประชาชนจะออกไปใช้สิทธิ์ได้อย่างไรถ้าเมืองในยูเครนนั้นถูกรัสเซียโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธทุกวันดังนั้นเราขอประกาศอย่างเปิดเผยขอให้สหรัฐอเมริการวมถึงพันธมิตรยุโรปช่วยกันรับประกันความปลอดภัยจัดการเลือกตั้งในยูเครน ปัจจุบันนั้นเซเลนสกี้กำลังเดินสายระดมเสียงสนับสนุนในยุโรปก่อนส่งร่างข้อเสนอยุติสงครามฉบับใหม่ให้กับสหรัฐในสัปดาห์นี้โดยหลังจากหารือกับผู้นำอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีที่กรุงลอนดอนต่อด้วยเจ้าหน้าที่นาโต้กับสหภาพยุโรปในกรุงบรัสเซลส์ หลังจากนั้นเขาก็เดินทางต่อไปที่อิตาลีเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 และพบกับทางด้านนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีผู้นำของอิตาลีด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับเซเลนสกี้บอกด้วยว่าเบื้องต้น สหรัฐนั้นเนี่ยครับในการที่จะยุติสงครามสำหรับเอกสารที่มีอยู่ถูกแบ่งออกเป็นเอกสาร3ฉบับประกอบไปด้วยกรอบการทำงานข้อตกลง 20 ข้อและเอกสารอีก2ฉบับแยกกันหนึ่งในนั้นก็คือการรับประกันความมั่นคงและอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูยูเครนในยุคหลังสงคราม วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงสำหรับเอกสาร3ฉบับเรากำลังหารือเกี่ยวกับเอกสารเหล่านี้กับสหรัฐอเมริกาและได้เพิ่มการพูดคุยกับบรรดาชาติยุโรปไปแล้วเซเลนสกี้บอกว่าหวังว่าจะส่งข้อเสนอสันติภาพฉบับปรับปรุงนี้ไปยังสหรัฐอเมริกาในวันที่ 10 ธันวาคม ทั้งนี้เซเลนสกี้ยอมรับด้วยว่าสหรัฐและบรรดาประเทศอื่นๆในนาโต้บางชาตินั้นไม่ต้องการเห็นยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งในพันธมิตรนาโต้แห่งนี้ เราคือผู้ที่ยึดมั่นในความจริงเราต้องการเข้าร่วมนาโต้จริงๆในความเห็นของผมมันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมแต่พูดตรงๆเลยว่าเรารู้อย่างชัดเจนว่าสหรัฐหรือประเทศอื่นๆบางชาติไม่ต้องการเห็นยูเครนในนาโต้ณเวลานี้ ในขณะเดียวกันนั้นบทสัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ที่ให้สัมภาษณ์กับ Politico นั้นโดนัลด์ทรัมป์ยังได้วิพากษ์วิจารณ์ประเทศในยุโรปว่ากำลังเสื่อมถอยมีผู้นำที่อ่อนแอล้มเหลวในการควบคุมการอพยพหรือมีมาตรการที่เด็ดขาดเพื่อยุติสงครามกับยูเครนนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำได้และปล่อยให้ยูเครนต่อสู้จนกว่าพวกเขาจะหมดแรง ในการให้สัมภาษณ์โดนัลด์ทรัมป์อ้างความแตกแยกทางอุดมการณ์กำลังเสี่ยงที่จะทำลายพันธมิตรของสหรัฐเมื่อถูกถามว่าผู้นำที่เขาเห็นว่าอ่อนแอยังคงเป็นพันธมิตรได้หรือไม่โดนัลด์ทรัมป์ตอบว่าก็แล้วแต่ผมคิดว่าพวกเขาอ่อนแอและคิดว่าพวกเขากังวลเรื่องความถูกต้องทางการเมืองมากเกินไปผมว่าพวกเขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เมื่อถูกถามว่ายุโรปสามารถช่วยยุติสงครามได้หรือไม่ประธานาธิบดีสหรัฐก็กล่าวว่าพวกเขาพูดคุยกันแต่พวกเขาไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้และสงครามก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์เกิดขึ้นในขณะที่ผู้นำยุโรปนั้นกำลังพยายามเข้าไปมีบทบาทในแผนการสันติภาพของสหรัฐเพื่อยุติสงครามในยูเครนเนื่องจากพวกเขากังวลว่าสหรัฐนั้นจะเลือกหาทางออกอย่างรวดเร็วจนตัดทอนผลประโยชน์ในระยะยาวของทวีปยุโรปออกไป ที่อังกฤษที่สำนักงานนายกรัฐมนตรี ของเคียร์ สตาร์เมอร์ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาของโดนัลด์ทรัมป์ที่ระบุว่ายุโรปไม่ยอมลงมือทำอะไรเลยโดยระบุว่ายุโรปมีบทบาทในการคว่ำบาตรรัสเซียและสนับสนุนกระบวนการสันติภาพ โดนัลด์ทรัมป์ยังเพิ่มแรงกดดันต่อประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ผู้นำของยูเครนให้ยอมทำตามข้อตกลงเพื่อยุติความขัดแย้งและเรียกร้องให้เขาร่วมมือด้วยการยกดินแดนบางส่วนให้กับรัสเซียแต่เซเลนสกี้นั้นปฏิเสธการยอมเสียดินแดนและบอกว่ายูเครนนั้นกำลังเตรียมนำเสนอแผนสันติภาพฉบับปรับปรุงใหม่ต่อสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง เซเลนสกี้นั้นก็โพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X ในช่วงเย็นของวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับบอกว่ายูเครนและยุโรปกำลังทำงานอย่างเต็มที่ในทุกองค์ประกอบของขั้นตอนที่เป็นไปได้ในการยุติสงครามและบอกว่าองค์ประกอบของแผนฝ่ายยูเครนกับยุโรปมีพัฒนาการไปมากแล้วและยูเครนพร้อมที่จะนำเสนอแผนดังกล่าวต่อพันธมิตรของพวกเขาในสหรัฐนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ซึ่งแน่นอนว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นรู้สึกจะไม่ค่อยพอใจวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้เพราะว่าล่าสุดนั้นเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์เซเลนสกี้อย่างต่อเนื่องครับก่อนหน้านี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นไม่มีแม้แต่ที่จะอ่านข้อเสนอของสหรัฐในการที่จะยุติสงครามในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นก็ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้ก็กำลังเดินสายหาเสียงสนับสนุนจากชาติพันธมิตรในยุโรปนะครับเพื่อที่จะให้การสนับสนุนยูเครนต่อไปในการที่จะสู้กับรัสเซีย หรือแม้แต่ว่าในการที่จะแก้เงื่อนไขข้อตกลงสันติภาพ เพื่อให้เป็นสิ่งที่ยูเครนนั้นเป็นผู้ที่ได้เปรียบในสถานการณ์สงครามเวลานี้ แน่นอนครับว่านั่นคือไม่ใช่สิ่งที่รัสเซียต้องการเพราะรัสเซียก็บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าหากมีการปรับแก้ข้อเสนอใดๆก็ตาม โดยเฉพาะเรื่องดินแดนนั้น รัสเซียไม่ยินยอมในการประนีประนอมแม้แต่น้อยนะครับ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่อง THaUpdate นั้น ก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้ง สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศนะครับ ข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจ รวมถึงสาระความรู้ วิทยาศาสตร์ นวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีนำให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับ เข้ามาแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate นะครับด้วยหลากหลายวิธี วิธีแรกนั้นก็ท่านสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ เป็นบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 1693425111 นะครับ 1693425111 วิธีการที่ 2 นั้นท่านก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับแพ็กเกจเริ่มต้นนั้นเพียงเดือนละ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านจะเลือกแบบ 300 บาทหรือว่า 600 บาท หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและก็ในทุกๆข่าวครับ